สวัสดีครับผมเอ็มนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาเตือนคนไทยที่จะไปเที่ยวลาวนะครับว่ามีสิ่งไหนที่แบบเราต้องระวังบ้างในการท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าทุกประเทศในโลกเนี้ยคือ มันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเนาะก็คือมันมีสิ่งที่เราไปเที่ยวที่จะต้องระวังด้วยไม่ใช่แบบทุกประเทศไปก็คือจะสวยงามอย่างเดียวเนาะมันก็ยังมีพวกมิจฉาชีพหรืออะไรเงี้ยที่เราต้องระวังนะครับว่าเวลาไปเที่ยวเราต้องระวังอะไรบ้างเอ่อถ้าสมมุติคนลาวเข้ามาดูก็คืออย่ามาดราม่าใส่ผมเนาะเพราะว่าหลายๆอย่างที่ผมจะเตือนในคลิปนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆที่คนไทยเจอแล้วก็มีการแชร์กันในโลกโซเชียลไทยก็เลยจะได้มาเตือนกันว่าเวลาไปเที่ยวก็ต้องระวังด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้คนไทยนิยมไปเที่ยวลาวมากเพราะว่าหนึ่งเลยไปได้ลองขึ้นรถไฟลาวจีนว่าเออมันเดินทางสะดวกมากในตอนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวไทยที่รถมอไซค์โดนขโมยที่วังเวียงนะครับแล้วก็ต้องจ่ายเงินถึงยี่สิบสี่ล้านกีบในการจ่ายเงินค่าเสียหายให้รถมอไซค์รถมอไซค์คันนั้นซึ่ง จากการสัมภาษณ์จากการดูคลิปทุกอย่างแล้วมันเหมือนเป็นทำกันเป็นขบวนการโดยร้านเช่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นเนาะเออเดี๋ยวผมก็จะมาเตือนกันในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ไม่อยากให้ทุกคนดราม่าเนาะเพราะว่าแบบอย่างอย่างคลิปที่แล้วที่มอไซค์หายบางคนก็จะมาบอกว่าเมืองไทยก็มีโจรขโมยเหมือนกันคือก็เลยจะบอกอย่างนี้ว่าทุกประเทศมีโจรขโมยทุกประเทศมีคนที่หากินกับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเทศทางยุโรปหรือประเทศอะไรที่เจริญแล้วหรืออเมริกาหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีมิจฉาชีพด้วยกันหมดซึ่งมันก็จะมีข้อเตือนในแต่ละประเทศที่เตือนนักท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไปซึ่งลาวเองอ่ะมีข้อข้อเตือนสำหรับ คนไทยที่จะไปเที่ยวยังไงบ้างในมุมมองของนักท่องเที่ยวไทยที่เคยไปเที่ยวลาวมาแล้วสิ่งที่หลายๆคนได้มาแชร์กันได้มาคอมเมนต์กันในคลิปที่ผมสัมภาษณ์น้องที่รถมอไซค์หายไปตามดูคอมเมนต์ได้นะคือมีหลายคนมาแชร์ในหลายแง่มุมมากๆทำให้ผมได้รู้ว่าเอ้ย มันมีแง่มุมนี้ที่เราต้องระวังด้วยนะถ้างั้นก็เลยเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าจะอยากมาทำคลิปเพื่อที่จะมาเตือนนักท่องเที่ยวไทยที่จะไปเที่ยวลาวด้วยนะครับเออว่าเราต้องระวังอะไรบ้างเนาะแล้วก็คือผมสรุปแต่ละประเด็นมาให้ แต่สิ่งที่ต้องรู้สำหรับการไปเที่ยวลาวอ่ะผมก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะพวกการแลกเงินการซื้อซิมการหาที่พักอะไรเงี้ยคือผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคลิปเที่ยวลาวนะครับคลิปเที่ยวลาววังเวียงหลวงพระบางเวียงจันทน์เนี่ยผมก็ทำคลิปเที่ยวไว้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเที่ยวลาวมาอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับก็ไปเที่ยวหลากหลายเมืองแล้วก็การนั่งรถไฟลาวจีนอะไรเงี้ยก็ไปติดตามกันได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็มาดูว่าสิ่งที่ต้องเตือนสำหรับคนไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งข้อแรกเลยที่ต้องระวังคือการเช็คตาปั๊มพาสปอร์ตเข้าลาวของตม.ลาวนะครับ ซึ่งตรงนี้มักเกิดปัญหากับข้ามด่านทางชายแดนเป็นหลักเลยนะครับ หรือใครที่เดินทางโดยเครื่องบินก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าคือเวลาผ่านตม.เช็คด้วยว่าเขาประทับตาเข้าเมืองให้เราหรือเปล่านะครับ ถ้าดูแล้วว่าเขาไม่ประทับตาเข้าเมืองให้เราอ่ะ ให้รีบบอกเขานะตรงนั้นเลย เพราะว่าพอเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราจะออกนอกประเทศมา ถ้าเขาตรวจพบว่าเราไม่เราไม่ได้ประทับตา เราจะโดนปรับสองล้านกีบ ซึ่งมันมีนักท่องเที่ยวล่าสุดไทยที่โดนก็คือลงข่าวว่าเอ่อไม่ได้เช็คตาปั๊มพาสปอร์ตแล้วโดนทางตม.ลาวอ่ะปรับสองล้านกีบสองล้านกีบก็จะประมาณเท่าไหร่ ห้าพัน ประมาณนี้ป่ะ ห้าพัน บาทไทย ก็ค่อนข้างแพง ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นเทคนิคหรืออะไรของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เหมือนจะได้ยินเยอะมาทางด่านที่ปากเซอะไรเงี้ยว่าต้องเช็คดีๆ ไม่งั้นจะจะโดนเสียเงินกันเยอะ เวลาผ่านด่านตม.โดยเฉพาะทางชายแดนก็ต้องดูด้วยว่าเขาปั๊มพาสปอร์ตให้เราหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ปั๊มพาสปอร์ตให้เราอ่ะ เราต้องรีบบอกเขาเลยให้เขาปั๊มให้ ไม่งั้นน่ะ เราจะเสียเงินค่าปรับสองล้านกีบ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับทุกคน ต่อมาข้อสองที่ลาวมีกฎหมายว่าห้ามต่างชาติมานอนบ้านคนลาวนะครับ ตรงนี้คือเออผมก็เพิ่งรู้เมื่อเมื่อไม่นานมานี้เมื่อหลังมาหลังจากกลับมาจากเที่ยวลาวด้วยซ้ำเนาะเออผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีกฎหมายข้อนี้อยู่นะครับว่าเขาห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือห้ามคนต่างชาติไปนอนบ้านคนลาวทั้งนี้อาจจะด้วยความปลอดภัยหรืออาจจะโดนเรื่องอะไรต่างๆของการป้องกันคนลาวเองหรืออะไรต่างๆเนาะก็คือให้ต่างชาติเนี่ยไปนอนได้เฉพาะพวกที่เป็นโรงแรมหรืออะไรที่เป็นการเช่าอยู่หรืออะไรเงี้ยก็ไปนอนได้อย่างนั้นเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันมีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมสัมภาษณ์น้องที่แบบโดนขโมยรถอ่ะเออมันก็มีคนมาแชร์ข้อมูลตรงนี้ด้วยว่าเออเนี่ยเขาไปนอนบ้านคนลาวมา ซึ่งก่อนที่จะไปก็มีการแจ้งนายบ้าน หรือถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเรียกว่าผู้ใหญ่บ้าน มีการแจ้งนายบ้านถูกต้องทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเขากลับมาไทยอ่ะเขาได้รับโทรศัพท์จากญาติฝั่งลาวว่าเนี่ยเออเนี่ยเขาโดนจับเพราะว่าให้ที่พักพิงกับชาวต่างชาติ และให้ทางฝั่งไทยเนี่ยโอนเงินไป ห้าพัน บาท ในการไปประกันตัวออกมาในการไปเสียค่าปรับตรงนี้ออกมานะครับซึ่งเขาก็เลยงงว่าขนาดว่าเขาทำตามขั้นตอนว่าแจ้งเจ้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้แล้วเนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าแจ้งเจ้าบ้านเขายังไง หรือมันผิดพลาดขั้นตอนไหน ก็เลยกลายเป็นว่าเขาว่าโดนเสียเงินค่าปรับนะครับแต่ตรงเนี้ยก็แนะนำคนไทยเลยว่าไปแล้วไม่ต้องไปนอนบ้านคนลาวค่าที่พักที่ลาวก็ไม่ได้แพงครับมีห้องส่วนตัวราคาถูกๆหลักร้อยอยู่เยอะมากก็คือไม่แพงนะครับต่อมาข้อสามนะครับก็คือการห้ามถ่ายภาพในสถานที่ราชการหรือว่าสถานที่ทหารหรือความมั่นคงของลาวนะครับซึ่งคือเวลาเราผมไปเที่ยวเงี้ยผมก็จะถือกล้องกล้องถ่ายคลิปอะไรไปใช่ไหมซึ่งบางทีจะไปถ่ายเจ้าหน้าที่อะไรเขาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออที่นี่มีกฎหมายห้ามห้ามถ่ายรูปเจ้าหน้าที่และข้าราชการหรืออะไรอย่างงี้นะอะไรเงี้ยก็คือเขาไม่ให้ถ่ายนะอะไรเงี้ยอาจจะโดนปรับได้หรือบางทีเขาก็อาจจะแค่มาบอกเรา ว่าเออห้ามถ่ายนะ หรือบางทีถ้าเราเจอดันเจอเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีที่แบบเข้ามาถึงก็ไม่เตือนเราเลย ก็จะมาจับเงินเราเอาเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็จะซวยไปซึ่งมีหลายคนโดนนะครับมีหลายคนที่มาแชร์กันว่าเออเนี่ยโดนจับเพราะไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเสียเงินค่าปรับกันเยอะอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ต้องระวังไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามหรือจะอย่างบล็อกเกอร์ที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็มีการใช้ดงใช้โดรนในการถ่ายรูปมุมสูงอะไรเงี้ยเนาะจริง ๆ มันต้องขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตสถานที่ก่อน ซึ่งถ้าไปเจอคนที่เขาปรับจะเอาเงินจริงๆเนี่ยตรงนี้จะลำบากนะครับ ก็แนะนำว่าสถานที่ราชการสถานที่ที่เป็นสถานที่ทหารตำรวจหรืออะไรเงี้ยความมั่นคงของลาวห้ามถ่ายห้ามถ่ายเด็ดขาดเลยนะครับอืมข้อต่อมาข้อสี่ข้อนี้ก็จะเป็นเตือนระวังเรื่องมิจฉาชีพในการโจรขโมยที่ลาว เอาจริงโจรขโมยที่ลาวค่อนข้างเยอะ แม้แต่คนลาวเองเขาก็ต้องระวังนะครับ ตอนที่ผมไปพักในโรงแรมหนึ่งในเวียงจันทน์เนี่ย พอตอนสักสี่ห้าทุ่มอ่ะเขาจะปิดประตูข้างหน้าเลย แม้แต่เราเราเองที่ไปพักอ่ะก็แทบจะออกไม่ได้เลย คือถ้าจะออกก็ต้องไปบอกเขาก่อนอะไรเงี้ย บางทีเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสะดวกเนาะ คือบางทีเราไปพักโรงแรมหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า เอ้ยเราเราอยากไปพักโรงแรมที่จะเข้าออกตอนไหนก็ได้อ่ะ เออไม่ต้องล็อกประตูอย่างนั้นก็ได้ แต่มามองในแง่มุมหนึ่งเขาก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เพื่อที่แบบคือโจรขโมยมันเยอะเนาะ อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของใครที่จะไปไปเที่ยวลาวและเช่ามอไซค์เที่ยวอ่ะ ต้องระวังเรื่องการโดนขโมยรถมอไซค์นะครับ ตรงเนี้ยเอาจริงที่ลาวรถมอไซค์หายกันบ่อยมากๆหนึ่งเคสที่ผมจะเล่าให้ฟังคือเคสของน้องที่ผู้หญิงที่วังเวียงครับ คือเขาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งที่วังเวียง แล้วเขาเช่ารถมอไซค์เที่ยวในการเที่ยววังเวียง ซึ่งตอนที่ผมไปเที่ยวลาวอ่ะ ผมไปหลวงพระบางวังเวียงเวียงจันทน์เนี่ย ผมก็เช่ามอไซค์ทุกที่เลยครับ ตอนไปเช่าตอนไปเที่ยวไปจะไปจอดในบางจุดอ่ะ เขาก็บอกว่าก็จะมีคนเดินมาเตือนว่า อย่ามาจอดตรงนี้มันจะหาย ให้ไปจอดข้างหน้าตรงทางเข้าตรงนั้นน่ะ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่อะไรเงี้ย ผมเอ๊ะทำไมเราโดนเตือนบ่อยจังเลย แม้กระทั่งโรงแรมก็เตือน แต่ตอนนั้นก็โชคดีว่าตอนที่ผมไปอ่ะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่พอหลังกลับมาก็มาเจอข่าวว่านักท่องเที่ยวไทยน้องมีน้องที่ไทยอ่ะไปเที่ยววังเวียงแล้วโดนรถมอเตอร์ไซค์หายนะครับ ซึ่งโดนปรับเป็น ยี่สิบสี่ ล้านกีบ เราก็เลยได้มีการโทรโทรวิดีโอคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ซึ่งพอฟังเหตุการณ์ของเขาปุ๊บอ่ะมันรู้สึกว่าเห็นใจน้องมากๆ เพราะว่าโดยลำดับเหตุการณ์มันเหมือนว่าทำมีการทำเป็นขบวนการ เพราะว่าน้องรถมอไซค์หายแล้วน้องไปดูคลิปอ่ะจากคลิปที่ดูอ่ะก็คือเหมือนโจรมันมันตรงไปที่รถของน้องเลย เหมือนมีกุญแจอีกดอกนึงอ่ะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการงัดหรืออะไรเลย เหมือนสมมุติมีรถมอไซค์จอดอยู่สิบคัน โจรจะเดินตรงไปที่คันของน้องเลย แล้วก็ขับออกไปเลย พอไปดูกล้องก็เห็นเห็นแบบนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดแทรกคลิปให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวผมแทรกคลิปให้ดูก่อนเลย คลิปก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เสื้อเบิ่งเสื้อมันก็ฮู้เสื้อมันมันก็สะสะท้อนแสงเออ
เสื้อมันก็เป็นอันนี้เนาะ เสื้อสะท้อนเลย
ง่าย
ถือกระเป๋ามานำนะ
นี่
มันต้องลงมืออัน
เด้
บ่แล้วคันมันหักคอก็ยังสิบ่ว่าเด้
เด้มันมัน โอ้
โบอันนี้บ่ได้หักเลยมันมันมี
มันตั้งจอกจงไปเอาคันมันรถ
เออ
ติดมันติดไฟมันมีกระเจ
บ่สังสังเกตเบิ่งว่ามันสิเป็นสองจังหวะนี่จังหวะจังหวะที่หนึ่งนี่ขึ้นไปนี่มันมันอันนั้นบัดหนึ่งก่อนละนี่ซุบ
นี่
มีกระเป๋าผู้หญิง
มันซุบมันซุบไปเทื่อหนึ่งก่อนแล้วนี่ โอ้อันนี้ปัดปัด
โอ้มันปิ้นรถมัน
ตัดให้
ปัด
ปิ้นรถ
ฝนปลด
ซื่อๆปัดเนี่ย
เดี๋ยวมันมันมันเฮ็ดง่ายๆนึงนะ
แม่น
เอาเบิ่งมันนี่เบิ่งนำกันถ้าว่ากระแจพิเศษมันสิไปไขรวดเดียวบัดนี้ได้วะ
มันต้องกระเจมันเองมันต้องกระเจมันเอง
ทั้งล็อกคออยู่ เนี่ย
กระเจี๊ยบมันเอง
เดี๋ยวมีแต่มีตาไฟเลยครับว่าติกระเจอื่นบ่ได้ไฟ
มีตาไฟ
กระเจอื่นกระเจรั่วเราบ่ได้ไฟก็
กระแจรั่วเราต้องปลดสายก่อนค่อยก็
แม่น
ซึ่งหลังหลังจากเราดูคลิปจบเราก็จะเห็นว่าโจรมันเดินตรงไปเลยใช่ไหมคือใครจะดูเต็มไปไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้สัมภาษณ์น้องไปแล้วเนาะคือสรุปคร่าวๆก็คือเหมือนรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งทางทางบาร์เลยอะไรอย่างเต็มที่นะครับในการจะดูขอดูกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ยากแล้วก็เหมือนพอไปบอกร้านเช่าปุ๊บเหมือนเขาก็ไม่ได้ตกใจเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกเอาเงินอย่างเดียวโดยคือเขาซื้อรถมาในราคาสิบเจ็ดล้านกีบแต่เขาเรียกเก็บเงินจากน้องที่ยี่สิบสี่ล้านกีบซึ่งเป็นราคารถใหม่เลยโดยเป็นราคารถที่จะไปซื้อใหม่เลยแล้วก็เป็นราคาคนละเรทกับที่เขาไปซื้อมาสรุปสุดท้ายก็ต้องจ่ายทุกคนไปดูคลิปกันเอาเองนะว่ามันมันเกิดความไม่แฟร์อะไรเกิดขึ้นจากเคสนี้ผมฟังแล้วก็ผมรู้สึกเห็นใจมากสรุปจากเคสนี้ก็มันมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการทำเป็นขบวนการและและร้านเช่ารถอาจจะมีส่วนรู้เห็นและเจ้าหน้าที่ที่ลาวไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรอย่างเต็มที่และมีการจะชวนน้องไปกินเหล้าตอนกลางคืนจะมีการซื้อเหล้าไปให้น้องในห้องซึ่งน้องเป็นแค่ผู้หญิงสองคนซึ่งตรงนี้ก็เอ๊ะเป็นอีกเรื่องที่แปลกๆและอะไรเงี้ยซึ่งก็จะแนะนำคนไทยที่จะไปเที่ยวลาวว่าใครจะไปเที่ยวลาวแล้วจะไปเช่ามอไซค์ขับอ่ะให้เตรียมที่ล็อกมอไซค์ส่วนตัวไปด้วยนะครับหรือถ้ามันจะมาขโมยหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ให้มันแบบยุ่งยากในการงัดหรืออะไรอย่างงี้หน่อยเออให้เตรียมที่ล็อกล้อหรือสายล็อกมอไซค์ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งที่จะมาเตือนกันนะครับสำหรับคนที่จะไปเช่ามอไซค์ขับและมันพีคมากหลังจากที่ผมกลับมาจากนั้นไม่เกินเดือนหนึ่งอะน้องคนไทยที่ไปทำงานที่เวียงจันทร์ที่ผมได้ไปเจอในคลิปเที่ยวเวียงจันทร์อ่ะ คือมีน้องอยู่ในคลิปด้วย น้องก็โดนขโมยมอไซค์เหมือนกันซึ่งพีคมากก็คือเห็นเห็นกล้องทุกอย่างกล้องจับได้ไว้ทุกอย่างแต่ก็คือตามไม่ได้เออก็คืออย่างนี้แหละมันเป็นเรื่องยากที่พอหายแล้วจะไปตามตามได้ง่ายเนาะข้อต่อมาก็คือจะฝากเรื่องคนที่จะไปเที่ยวลาวต้องระวังเรื่องการแต่งกายนิดนึงว่าสมมติจะไปเข้าวัดหรือเข้าสถานที่มันเป็นราชการหรืออะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยเนาะใส่ผ้าซิ่นหรืออะไรใส่เรียบร้อยในการเข้าวัดสถานที่โบราณของลาวต่างๆนะครับการชงกัญชาเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในลาวนะครับถึงตอนนี้ที่ไทยจะเปิด เสรีแล้ว แต่ถ้าใครจะไปเที่ยวลาวก็ระมัดระวังสิ่งของที่มันมีวัตถุดิบส่วนผสมของการชงกัญชาเนี่ย แนะนำว่าอย่าพกไปลาวเด็ดขาด ถ้าไม่อยากโดนจับหรือเสียค่าปรับแพงๆนะครับอ้ออีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะขับรถไปเที่ยวลาวนะครับ คือ เอาจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้ขับรถไปเที่ยวลาวเลยว่าเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเราไปเจอเจ้าหน้าที่ไม่ดี เจอแก๊งโจรขโมยมิจฉาชีพอะไรเงี้ยเพ่งเล็งนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก ทะเบียนต่างชาติเป็นหลักอะไรเงี้ยอาจจะโดนรีดไถได้หรือว่าโดนดักปล้นดักอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้ใครขับรถไปเที่ยวเนาะเออมันอาจจะโดนเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังตอนแรกครั้งนั้นที่ไปเที่ยวลาวก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าขับรถมาเที่ยวน่าจะสะดวกเนาะอะไรเงี้ยแต่พอดูแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มีคนมาแชร์ประสบการณ์ แชร์เรื่องที่เกิดขึ้นที่โดนกับตัวมาในคลิปคอมเมนต์ในคลิปสัมภาษณ์น้องที่รถหายก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกประเทศที่ต้องระวังนะมิจฉาชีพเยอะทั้งในคราบของเจ้าหน้าที่เองหรือว่าโจรขโมยทั่วไปเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นประเทศที่เราต้องระวังในการท่องเที่ยวเพราะว่าถ้ามันเกิดเรื่องเกิดเรื่องขึ้นมาค่อนข้างที่จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เนาะหรือว่าอาจจะต้องจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่ถ้าจะให้เขามาช่วยเราอะไรเงี้ยเออตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
สำหรับข้อที่เก้านะครับเพิ่งนึกได้นะครับก็คือที่ลาวเนี่ยเขามีกฎหมายว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์กับคนลาวที่ไม่ใช่คู่สมรสนะครับอาจจะโดนปรับได้ถึง ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ก่อนส่งกลับประเทศนะครับก็เป็นกฎหมายที่รู้สึกว่าเออก็แปลกดีเหมือนกันครับเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีกฎหมายนี้เนาะเพราะเออสมมุติถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยแล้วมันมีกฎหมายนี้ ขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราถูกริดรอนสิทธิไปนะเพราะว่าตัวเราเราจะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครก็ได้ใช่ไหมเออมันก็เป็นสิทธิ์ของเราอะไรเงี้ยเออแต่ก็ที่นี่เขาก็เป็นข้อห้ามไว้เนาะดังนั้นใครจะไปเที่ยวลาวจะไปแบบอ่าสนุกสนานแบบเลือกอย่างว่าเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมาเตือนกันสำหรับคนที่จะไปเที่ยวลาวนะครับ แล้วก็ขออีกนิดนึงว่าคือไม่ต้องมาดราม่ากับคลิปนี้นะ ก็คือเป็นสิ่งที่ผมมาเตือนคนไทยเนาะที่จะไปเที่ยวเนาะก็คือทุกประเทศย้ำอีกครั้งว่าทุกประเทศมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ทุกประเทศมีทั้งคนที่หากินกับนักท่องเที่ยว คนที่ทำให้ประเทศเสียชื่ออะไรเงี้ย คือมันไม่ได้สนใจหรอกว่าประเทศจะเสียชื่อยังไง แต่มันก็จะหากินกับนักท่องเที่ยวเพราะว่านักท่องเที่ยวมาปุ๊บมาเที่ยวแป๊บเดียวแล้วก็ไปอะไรเงี้ย ก็เป็นที่เพ่งเล็งของกลุ่มมิจฉาชีพได้เนาะ ก็แต่สรุปสำหรับผมอ่ะ คือจากที่ผมไปเที่ยวมา ผมก็ค่อนข้างชอบและประทับใจ คือผมไปลาวมาแล้วสามครั้ง อย่างรอบล่าสุดก็ยังชอบและประทับใจอยู่นะครับ ก็คือรู้สึกสนุกกับการเที่ยวลาว แล้วก็มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีตอนที่ผมไปเที่ยวนะ เออ มันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าไม่โอเค ทุกก็คือท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนาน แล้วก็เจอน้ำใจจากคนลาว เจอชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ดีๆ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร แล้วก็รู้สึกว่าเออ ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เที่ยวได้สนุกสนาน แล้วก็ไม่แพง แล้วก็เที่ยว แต่ก็ยังว่าแหละ เพราะคลิปนี้ก็ ก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเที่ยวก็ต้องรู้ว่ามีอะไรที่เราต้องระวังในการเที่ยวด้วยนะฮะสุดท้ายก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากติดตามช่อง M Journey แล้วก็ฝากติดตามคลิปเที่ยวลาวด้วยนะครับ แล้วก็คลิปต่างๆในช่อง M Journey ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย